Talk.
ทั้งหมดพร้อมกันมา
Play.
Play.
ยาวไปยาว ไป
Play and learn.
Learn. And learn.
Learn.
And learn. Talk.
Talk.
คิดเพลิน
Learn. And play.
Talk.
Talk. Talk.
สนับสนุนโดย โปรเด็ด เทหมดตัว มาสด้า 2 และนิสสันอัลเมร่า ทักเลย ตอบไว แอดไลน์ @TheShopsTimes
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Podcast Face to Face ในรายการคิดเพลิน Learn and Play Talk ฟังง่ายได้สาระ เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรงแบบนี้ค่ะ ที่จะพูดคุยกันในหัวข้อประเด็นต่างๆ แบบฟังเพลินๆ ทุกๆวันอังคารแบบนี้ก็จะมาพบกับครีม เปมิกาคุณสุด และจะมาเป็น host และเราก็จะมี co-host ร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขอฝาก The Shop Time แหล่งช้อปปิ้งออนไลน์น้องใหม่ตอบโจทย์สายช็อป add ไลน์ที่ The Shop Time เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอต้อนรับอ้อน นัฐพร ศรัทธาคังค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคิม
ค่ะ ในวันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อเรื่อง แม่ผัว vs ลูกสะใภ้จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยฝากติดตามชมรายการคิดเพลิน Learn and Play Talk ได้ทาง Facebook และ YouTube The States Times และฝากกดติดตาม Highlight ที่ TikTok คิดเพลินด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะ ค่ะก่อนจะเข้าหัวข้อเรื่องขอถามอ้อนก่อนว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆเลย ทั้งแบบว่าทำงานตื่นมาออกกำลังกายนู่นนี่นั่นชีวิตไม่ว่างก็โอเคนะเหมือนกับการได้อยู่บ้านแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่าง
ก็คือได้ออกไปไหนบ้าง
ครีมเป็นไง
อ่ะ ของทีมเหรอก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
อืมแต่ว่านี่ยังดีนะที่แบบมีได้ออกไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยออกไปข้างนอกบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อย
ที่ไม่ออกไปไหนอ่ะอาจจะไม่ได้กลัวโควิดนะกลัวแดดประเทศไทย
อืมแดดมันร้อนมากร้อนแบบไม่ไหวแล้ว
จริง งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าหัวข้อเรื่องกันเลยดีกว่า
อืม
โอเค เคยได้ยินคำว่าโบราณเขาบอกว่าปัญหาแม่ผัวกับลูกสะใภ้เจอกันไม่ได้ไหม
ปัญหานี้หรอ ปัญหาเนี้ยเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยได้ยินโบราณเขาพูดแบบนี้อะ
อ่ะงั้นขอถามอ้อนก่อนนะ อ้อนเคยเจอแม่แฟนแบบไหน ตอนนี้กำลังเจอแม่แฟนแบบไหนอยู่
ตอนนี้ใช่ไหม ถ้าที่เจอมานะ อันนี้ขอเล่าส่วนตัวเลยว่าที่เจอมาเนี่ย เราจะเจอแต่คนที่เขาแบบดีๆ ที่เขาเอ็นดูเราคือแบบแต่ละคนน่ารักมากๆ เออ คือแม่อะ ที่แบบเขารู้จักกับเราใช่ไหม เขาก็แบบ คอยช่วยเราอะไรหลายๆอย่างก็เอ็นดูเราก็แบบเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เราก็ดีกับเขาเขาก็ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อืม แล้วเคยมีปัญหากับแม่แฟนไหมแบบเคยโดนเขาไม่ปลื้มเคยโดนเขาไม่ชอบไหม
ไม่เคยนะ เพราะว่าเนี่ยที่มาเนี่ยไม่ ก็ไม่ได้มีแฟนเยอะนะ ไม่ได้มีแฟนเยอะเลยนะ แล้วก็แบบว่า เจอแค่แบบคนสองคนเองมั้งถ้าที่เคยเจออ่ะ ไม่เคยมีปัญหา แล้วก็แต่ละคนที่แบบว่า เจอก็แบบเป็น first impression ที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคยได้ยินสงครามแม่ผัวลูกสะใภ้ไหม
ไม่เคย จากได้ยินจากพอดแคสต์นี้แหละ
อันนี้ขอเล่าก่อนอันเนี้ยคือเป็นประสบการณ์ของคนรอบตัวนะ
อืม
คือ อ่ะสมมุติว่านางเป็นเพื่อนเราละกัน ก็คือ คุยกันว่าแบบก็มาปรึกษาตลอดเลยแบบ มันก็พูดว่าแบบ เนี่ยมึง อ่ะเดี๋ยวขอเล่าตรงนี้ก่อนว่าเพื่อนเราอ่ะเป็นคนที่ทำทุกอย่างจริงๆทำทุกอย่างแบบทำงานบ้านทำนั่นทำนี่ทำทุกอย่างซักผ้าให้แฟนก็คือเข้าไปอยู่ในบ้านเขาอะทำทุกอย่างให้เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วคือแม่แฟนอะ แม่แฟนก็ไม่ปลื้มนางตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนทางบ้านนั้นอะเขาเป็นคนที่ห่วงลูกชาย แล้วทีเนี้ย พอนาง เข้าไปอยู่แม่แฟนไม่ปลื้มปุ๊บก็แบบต่อให้จะทำดีแค่ไหนอะก็จะแบบ สุดท้ายก็ต้องหาเรื่องมาแซะมาว่าอยู่ดีอะ นั่นแหละนางก็แบบว่าทำทุกอย่างแล้วทีเนี้ยวันนั้นเหมือนนางไม่ได้ซักผ้าแค่อย่างเดียวอะ บ้านแตก
ทำไมอ่ะ
คือไม่รู้อ่ะเขาเป็นแบบ ขอโทษนะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีเหตุผลมากๆอะแบบมากๆแบบฟังแล้วยังแบบโมโหอ่ะ คือมันบอกไม่ถูกอะแต่มันก็แบบ นั่นแหละถ้าเกิดว่า แม่แฟนคนไหนนะคะที่ว่าลูกสะใภ้เขาทำดีอยู่แล้วเนาะ ก็พยายามยอมรับเขาหน่อยอย่าไปแบบต่อต้านหรือกีดกันขนาดนั้น อ่า แล้วเคยได้ยินคำว่าแม่ผัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งไหม
เคยคำนี้แหละที่แบบ ที่รู้สึกว่าต่อให้เราเจอแฟนดีขนาดไหนก็ไม่ดีเท่าเจอแม่แฟนดี
จริงอันนี้มีประสบการณ์ไหม
ประสบการณ์เหรอก็มีนะก็เนี่ยก็ตอนนี้แหละก็เจอแบบว่าแม่ที่แบบเอ็นดูที่น่ารักอะไรเงี้ยก็รักแล้วก็รักเขาเหมือนแม่อีกคนนึงเหมือนกันอืม
อืม อ่ะ อันนี้ขอเล่าของตัวเองเลย คือ เป็นแฟนคนแรกที่พาไปเจอแม่แล้วคือแม่เขาเอ็นดูเรามาก คือให้ทุกอย่างคอย support ทุกอย่างคือทุกอย่างมันดีหมดเลยอ่ะ ก็นั่นแหละก็ภูมิใจ แล้วเคยได้ยินคำว่าแม่ผัวดีลูกจะไม่ดีไหม
ไม่เคย
แล้วลูกชายดีแต่แม่ผัวไม่ดีอ่ะ
ก็เคย ก็เนี่ยแหละก็ที่คิมกำลังเล่าอยู่เนี่ย
ก็เนี่ยคืออ่ะอันนี้โยงเข้าเพื่อนคนเดิมเลยคนเมื่อกี้เลย
อืม
คือแฟนมันดีมากเว้ย คือมันอยู่ด้วยกันมานานอ่ะมันรู้จักนิสัยนู่นนี่นั่นกันเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ แล้วทีเนี้ย อ่ะลูกชายดีแต่แม่ผัวจะไม่ดี ก็คืออย่างที่เล่าไปก็คือต่อต้านทุกอย่าง เป็นคนไม่มีเหตุผล เอาแต่ตัวเองอ่ะก็คือโลกหมุนรอบตัวเขา แต่ว่าอันเนี้ยส่วนตัวคิดว่าจริงนะแม่ผัวดีลูกจะไม่ดีลูกชายดีแต่แม่ผัวจะไม่ดี คิดว่าจริง แต่ว่า หาคำตอบไม่ได้ว่ามันจริงขนาดไหนแต่ส่วนตัวคิดว่าจริง เพราะว่าสังเกตคนรอบตัว คือเป็นอย่างเงี้ย คนรู้จักอะเจอปัญหาแบบนี้อยู่ แล้ว เคยเจอแบบแม่ผัวห่วงลูกชายไหมแบบไม่ต้องเอาประสบการณ์ของตัวเองก็ได้เอาประสบการณ์ของเพื่อน
ห่วงลูกชายเหรอ ไม่เคยเจอนะครีม ไม่เคยเจอแบบว่าที่ห่วงลูกชายเลยมีแต่แบบเจอที่แบบ support ทั้งเรา support ทั้งเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะถ้าเราเจอ อะอย่างทุกคนที่ฟังทางบ้านนะอันนี้ขอบอกเลยว่าการที่เราจะคบกับแฟนคนหนึ่งอะแล้วเราไปเจอแม่เขาอะอย่างแรกที่เราต้องทำให้ประทับใจคือ first impression การเจอกันครั้งแรกอันนี้สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวเรื่องนิสัยท่าทางกิริยาที่เราทำออกมาเนี่ยสำคัญมากๆเลยพูดเลยว่าถ้าเราวางตัวดีประพฤติดี แน่นอนเขาไม่มีวันไม่เอ็นดูหรอก ถึงเขาจะห่วงลูกชายเขาแค่ไหนอันนี้ขอพูดเลยนะจากประสบการณ์ที่ ทั้งอาจจะเคยเจอหรือจำไม่ได้แล้วแหละนั่นแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะห่วงลูกชายแค่ไหนแต่พอเขามาเจอคนที่ผู้หญิงที่ เขาอาจจะมองว่าคนนี้เนี่ยเหมาะสมนะเราเจอแล้วเรารู้สึกเอ็นดูรักเขาเหมือนลูกอีกคนเขาก็อาจจะยอมรับเราก็ได้อันนี้พูดเลยว่า first impression สำคัญมากๆต้องวางตัวดีๆ
แล้วถ้าเกิดอ้อนไปเจอแม่ผัวที่ห่วงลูกชายมากๆอ่ะอ้อนจะทำยังไง
ของลูกชายมากๆหรอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็บอกแล้วแม่หนูก็รักลูกชายแม่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็รักแม่ด้วย หนูก็รักลูกชายแม่หนูก็รักแม่ด้วยเหมือนกัน แต่ก็
ไม่สมมุติว่าแม่คนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่แบบว่า ห่วงแบบห่วงแรงอ่ะห่วงอารมณ์เหมือนห่วงผัวแหละห่วงลูกเหมือนห่วงผัวอะไรประมาณนั้นจะทำยังไง
ห่วงแรงหรอ ก็ไม่ทำยังไงก็ใช้ชีวิตปกติก็อยู่ของเราปกติอะที่แบบว่าถ้าเขาห่วงก็โอเค ก็ไม่เป็นไรเราก็รู้ว่าเรายังอยู่ในสถานะไหนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราไม่ได้ไปเป็นคนในครอบครัวของเขาเราไม่ได้ไป เลี้ยงดูเขานี่เราไม่ได้มีสิทธิ์อะไรขนาดนั้นเราเป็นแฟนน่ะเราก็เลยทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้นแหละเราไม่มีสิทธิ์ไปมากกว่านั้นอยู่แล้วเขาเป็นแม่ไง
<gasps> แล้วเคยเจอแม่ผัวจอมเผด็จการ ของเพื่อนก็แหละของใครก็แหละ คนรอบตัว
คนรอบตัวเหรอ ถ้าที่ฟังไม่มีใครเคยมาเล่านะว่าเผด็จการมีแต่คนแบบมานั่งชมแบบอุ๊ย น่ารักนู่นนี่นั่นอะไรวะมานั่งชมให้ฝั่งนี้ตลอดแล้วก็เออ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 อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจอนะ
แม่ผัวจอมเผด็จการอ่ะคือ คนที่เอาแต่ใจไร้เหตุผลเจ้ากี้เจ้าการไม่รับฟังความเห็นคนอื่นคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ชอบออกคำสั่งกดขี่ข่มเหง แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ก็คืออย่างที่เพื่อนคนที่เล่าไปตอนแรกนั่นแหละเป็นอย่างนี้เลย ก็คือแม่ผัวประเภทเนี้ยคือน่ากลัวมาก มีความเห็นยังไงกับแม่ผัวจอมเผด็จการ
ถ้าเอาจริงๆไหมถ้ายังอยู่ในสถานะแฟนที่ยังอาจจะไม่แต่งงานเราคิดว่า เรามีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ เลือกได้อะเลือกได้คือหนึ่งเลยนะพื้นฐานความสำคัญอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคนพื้นฐานความสำคัญที่สุดในการที่เราจะใช้ชีวิตคู่คือครอบครัวครอบครัวแฟนด้วยครอบครัวเราด้วยถ้ามันเข้ากันไม่ได้จริงๆยังไงซะมันก็ต้องมีเหตุผลที่มันต้องเลิกลากันไปอยู่ดีอันเนี้ยเท่าที่เคยเจอมายังไงมันก็ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วแต่ถ้าอยู่ในสถานะอยู่ในจุดที่เรามีทุกอย่างด้วยกันแล้วไม่ว่าเราจะเป็นสามีภรรยากันนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เราไปเจอแม่เขาที่เผด็จการเงี้ยมันแก้อะไรไม่ได้แล้วเราไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรเรา คือเรามีพร้อมกับเขาแล้วอะไม่ว่าจะแบบมีลูกเราจะพร้อมแต่งงานจดทะเบียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ทำได้แค่ปรับตัวปรับไปกับเขาเรื่อยๆสักวัน นี่เชื่อนะอันนี้คือนี่เชื่อนะว่าสักวันเขาอาจจะมามองเห็นความดีของเราเล็กๆอะไรเงี้ยในวันที่เขาแบบอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะโกรธอาจจะเกลียดเราอาจจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรก็ทำดีต่อไปเรื่อยๆพอถึงวันนั้นจริงๆวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เหลือใครเขาลำบากเขาเจ็บปวดอะไรก็ยังมีลูกสะใภ้ที่ดูแลเขาอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะที่เราคิดว่า ปรับกันไปเรื่อยๆดีกว่าถ้าอยู่ในแบบ ความสัมพันธ์ที่ทั้งเรากับเขาอะมันเลิกลากันไม่ได้
แล้ว เอ้ยเนี่ยคือเนี่ยไปหาวิธีเอาตัวรอดจากแม่ผัวจอมเผด็จการในเน็ตมา เขาบอกว่าคือต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอะเข้มแข็งไว้ก่อน เป็นคนที่เด็ดขาดถึงจะทำให้เราอะเอาชนะได้ บางทีอาจจะมีปากเสียงอันนี้กล้าไหมขอถามออนก่อนอันนี้กล้าไหม
ปากเสียงเหรอเอาจริงๆไหม
ปากเสียงแบบขัดใจกันอะ
ปากเสียงขัดใจกันถ้าเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบว่าก็บอกนะว่าแม่แบบนี้มันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่แบบไม่ไปตะคอกไม่ไปตะโกนโวยวายนะอันนี้คือ คีปความแบบนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่ควรทำนะไม่ว่าจะเป็นแม่ใครก็ไม่ควรทำอันนี้เราก็ยังต้องคีปไว้อยู่ ก็ไม่ทำ
อืม อ่าแต่ถ้าว่า อย่างแบบบางทีอาจมีปากเสียงขัดใจกันบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจอะว่าเราทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกแล้วอะ ก็คือไม่ต้องไปหวั่นเลยไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดว่าคอยตามเขาแค่นิดเดียวอะชีวิตเปลี่ยนเลย จำไว้ว่าถ้าเจอ แม่ผัวประเภทนี้อย่ายอมอ่อนข้อตั้งแต่ครั้งแรกเพราะถ้ายอมคือต้องมีครั้งต่อๆไปแน่นอน อันนี้ส่วนตัวคือพูดตรงๆเลยว่ายอม อ้อนยอมไหม
คือยังไงอะยังไงแบบว่าอย่าไปยอมเขาตั้งแต่แรก
ไม่ คืออย่าไปยอมเขาตั้งแต่แรกถ้าเกิดว่าเขามาเผด็จการใส่ไง
อืม
อืม นั่นแหละเป็นเราก็ยอมเหมือนเดิมมาเราไม่กล้าไปมีปัญหาหรอก
อืม ก็ถ้าเป็นในทางที่ดี ก็ยอมนะอย่างเขาแบบว่าอยากให้เราไปในทางที่ดีก็โอเคก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าในทางที่ เราผิดใจกันแต่ฝ่ายแม่เนี่ยเป็นคนผิดก็ต้องพูดนะอย่าไปยอมก็พูดไปเลยเนี่ยให้ความเป็นเหตุเป็นผลถ้าเขาไม่เชื่อเราเราก็บอกให้ลูกชายเขาเนี่ยช่วยพูดก็ได้ ช่วยดึงมาในทางที่แบบว่ามันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดว่าแม่แฟนไม่ยอมรับเราเลย แล้วแฟนไม่สามารถช่วยพูดได้อันนี้คืออ้อนจะทำยังไง
อันนี้ปัญหาหนักนะ ปัญหาหนักนะคือ อันเนี้ยคือที่เล่ามานี่ไม่ค่อยจะเป็นประสบการณ์เท่าไหร่แต่ว่าดูหนังมานะหนังที่แบบ เคยดูไหมรักแท้แม่ไม่ปลื้มอ่ะของช่องวันอ่ะ หนังนานมากก็แหละเคยดู
มันคุ้นหูมาก
รักแท้แม่ไม่ปลื้มนั่นแหละเคยดูถ้าแบบแม่แฟนไม่ยอมรับทำไงใช่ไหมคือตอนนั้นน่ะในหนังอะในพล็อตเรื่องอะเราดูแบบผู้หญิงคนนั้นนะคือเขาจะทำเขาเรียกว่าอะไรทำทุกอย่างให้แบบแม่แฟนประทับใจไม่ว่าจะเป็นงานบ้งงานบ้านนู่นนี่นั่นใช่ไหมสุดท้าย อย่างในหนังอะก็จบแบบ happy ending ก็แบบ แม่แฟนก็รักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเข้าใจกันมากขึ้น ก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยเจอนี่คือยังพูดไม่ได้ถ้าผู้ชมทางบ้านเคยเจอเคยทำแบบไหนอันนี้พิมพ์มาบอกได้เลยนะอยากรู้เหมือนกัน
แต่ว่าตามที่ไปศึกษาหาข้อมูลมาว่าอันนี้ทางการมาก นั่นแหละตามที่ไปศึกษาหาข้อมูลมาก็คือ เจอหลายๆคนเลย อย่างที่บอกว่า แม่แฟนไม่ยอมรับ เนี้ยคือมันเป็นปัญหาที่มันมีทางออกนะทุกคนแต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไง ทุกคนมีวิธีของตัวเองนั่นแหละแต่ว่าแบบสามารถเอาวิธีของพวกเราไปปรับเปลี่ยนใช้ได้นะคะ คือทีนี้แป๊บนึงนะ คำถาม แล้วถ้าอย่าง เรา ดีกับแฟนมาตลอด ดีกับแฟนมาตลอดเลยแล้วทีเนี้ย แม่แฟนก็เห็นว่าเราอ่ะดีกับลูกเขาคือเรากับแม่แฟนสนิทกันอย่างนี้แล้วคือเราทำดีกับแฟนมาตลอดแต่แฟนไม่เคยเห็นค่าในความดีของเราเลยอันนี้จะทำยังไง
อันนี้พูดตรงๆนะเอามาจากไหน
ประสบการณ์
<laughs> ก็ ถ้าเขาไม่เห็นค่าใช่ไหมแต่ว่าแม่แฟนดีมากๆเลยอันเนี้ยเคยเจอนะแบบว่าเคยมีคนมาเล่าให้ฟังอยู่ว่าเนี่ย แฟนแบบว่าไม่เอาไหนเลยแบบว่าไม่ค่อยแบบดูไม่ค่อยรักเหมือนแต่ก่อนแต่ทำไมแม่เขายังดีกับเรามากๆเลยอะไรขนาดเนี้ย ก็มีวิธีอย่างเดียวแหละทุกคนเข้าทางแม่นะคะเข้าทางแม่ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกลนะคะเอาด้วยกลที่เข้าทางแม่นั่นแหละ ให้ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเขาไว้เดี๋ยวแม่เขาก็จะช่วยดึงลูกเขามาเองนะไม่มีอันนี้เชื่อว่าเลยนะร้อยทั้งร้อยเนี่ยอาจจะไม่ทั้งร้อยเท่าไหร่หรอก ยังไงอ่ะผู้ชายบางคนที่เขาพอที่จะ คิดได้มีความคิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเชื่อแม่เขาถ้าแม่เขาช่วยดึงเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้ขอถามเป็นความรู้นะอ้อน ถ้าเกิดเรามีปัญหากับแม่แฟนขึ้นมาจริงๆอ่ะ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงแบบเขาไม่ชอบที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบขี้หน้าเหรอ ก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละก็คือทำตัวดีๆเข้าไว้สักวันเขาจะเห็นในความดีของเราเองนั่นแหละทำตัวก็ปกติเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมไม่เฟกเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นอย่างนั้นเราต้องรู้จักความเป็นผู้ใหญ่กับความเป็นเด็กด้วยในความเป็นอย่างนั้นของเราอย่างเราเป็นคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนิสัยแบบนี้อยู่แล้วแต่เราจะไปทำนิสัยอย่างนั้นใส่เขา 100% ไม่ได้เราก็ต้องคีป ด้วยความที่เป็นตัวของเราเองด้วยและความมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ด้วยนะอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเอ็นดูกับเราขึ้นมาบ้างนะหรืออย่างบางคนใช่ไหมเจอแบบแม่แฟนในสถานการณ์ที่แบบว่า เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเรารู้สึกว่าทำไมฉันแบบ วันนี้มันเจออะไรที่แย่แล้วแบบแม่แฟนมาพูดอะไรอย่างนี้อย่างนี้ใส่มันไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันทุกคนถ้าใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะผู้คนทางบ้านนะหรือว่าครีมที่อาจจะแบบทั้งเจอแฟนไม่ดีทั้งเจอแม่แฟนไม่ดีเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรปรับเปลี่ยนกันไปเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยสักวันนี่เชื่อว่าเขาอาจจะมาเห็นในเขาเรียกว่าอะไรเห็นในความดีของเราที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออิงมาจากหนังล้วนๆเลยนะ <laughs> ที่มาเล่านี่คืออิงมาจากหนังล้วนๆเลยนะ
ก็คือนั่นแหละบางคนผู้ใหญ่บางคนเขาอาจจะเห็นความดีของเราแต่อย่างตัวของเพื่อนทีมเนี่ยเคสตัวอย่าง คือทำดีมาตลอดแบบเกือบ2 ปีอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเวลาไม่นานมากนะ ก็เขาก็ยังแบบเขาก็ยังต่อต้านอะทั้งพ่อทั้งแม่ของแฟนเขาอะแต่มีแฟนเขาที่แบบคอยแบบ support เขาอยู่คนเดียว ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งอะทะเลาะกับแฟนขึ้นมาก็คือทุกอย่างจบเลยเพราะว่าทางพ่อกับแม่แฟนก็คือไม่ได้มาสนใจอยู่แล้ว อันเนี้ยคือบอกตรงๆเลยถ้าเกิดว่ามีเคสแบบเนี้ยคือใช้ชีวิตยากระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้คือนั่นแหละทุกคนถ้าเกิดว่า อ่ะ อย่างเพื่อนทีมเนี่ยขอยกตัวอย่างเป็นทีมนะถ้าเกิดว่าทีมมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ทีมเลือกที่จะเอาตัวเองออกมาดีกว่าคุณไปอยู่แบบนั้น
อืม
ใครใครมันจะทนแบบ ทนไม่มีความสุขได้ทุกวันนะมันไม่ไหวหรอกจิตใจพังหมด
แต่ก็จริงนะบางทีความอดทนเรามันก็อาจจะมีถึงแบบถ้าเรารู้สึกว่าเราทำดีต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาแบบ ทั้งไม่เห็นค่านู่นนี่นั่นชีวิตเรามีอะไรเยอะ ถ้าทนออกมาถ้ายังทนอยู่อ่ะ มันก็แบบเราก็ไม่รู้จะทำดีไปเพื่อใครเพื่ออะไรถูกไหมอันนี้ก็มีส่วน แต่ว่าถ้าเราออกมามันก็ทำให้ดีอย่างหนึ่งคือไม่เสียสุขภาพจิตนะคะไม่ต้องมานั่งแบบว่า ฉันต้องมานั่งทะเลาะอีกแล้วหรออะไรเงี้ยคือการที่เราไปอยู่บ้านเขา มันก็เหมือนกับเป็นอีกบ้านหลังนึงของเราที่บ้านที่มันคือความหมายว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขเป็น
อืม
safe zone ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่ไม่มีความสุขก็ออกมาดีกว่า
ใช่ทุกคนอยากให้ออกมาดีกว่านะเสียสุขภาพจิตหมด ค่ะ ก็ อยาก จะฝากบอกทั้งคุณผู้ชมแล้วก็ ทั้งคนที่เป็นแม่แฟนกับลูกสะใภ้นะ ว่า ต่อให้คุณจะมีปัญหากันหนักขนาดไหนต่อให้แบบคุณจะไม่ชอบที่หน้าไม่ชอบนิสัยอะไรอย่างเงี้ย คือ อยากจะให้เก็บอาการมากกว่าที่จะแสดงออก เพราะว่าคนหนักใจอ่ะคือคนกลางก็คือตัวลูกชาย ซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะคนหนึ่งก็แม่คนหนึ่งก็แฟน ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ขอปิดรายการเลย ทุกคนมาพบกับทีมใหม่ได้อีกครั้งทุกๆวันอังคารนะคะ จะมาเป็น host และสัปดาห์หน้าเราจะมี co-host เป็นใครและเราจะพูดคุยกันในหัวข้ออะไร ติดตามชมทุกความเคลื่อนไหวรายการคิดเพลิน Learn and Play Talk ได้ทาง YouTube และ Facebook The State Time ค่ะ ที่สำคัญเด็ดขาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย โปรเด็ด เทหมดตัว มาสด้า 2 และนิสสันอัลเมร่า ทักเลย ตอบไว แอดไลน์ @TheShopsTimes
ขวาว่าไง ทั้งหมดพร้อมกันมา
Play
Play
ยาวไปยาว ไป
Play and learn
And learn
Learn
And learn เขา
เขา
Talk คิดเพลิน
Learn
Talk Talk
อ๋อ